Yoonse Biwkin Channel รายการหรือ channel นี้มีคำหยาบคายอยู่ที่เสมอ ควรใช้พิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ ไปชมคลิปกันได้เลย
สวัสดีฮะวันนี้พบกับ Biwkin แล้วฮะกับเกม Stick Run บน Facebook นะฮะกับพี่ทีมงานของเรานะฮะคุณเนปจูคุณตั้มฮะสวัสดีครับ
เรารู้
นะฮะ
เนี่ยอยู่คนแรกเนี่ยตอนนี้
ส่วนคุณตั้มนี่ครับเข้าห้องเข้าคุณตั้มนะฮะเข้าห้องไม่ทันกันเลยทีเดียว
เอา
เพราะคอมเขาห้าแหลกนะฮะตอนนี้ฮะผมวิ่งกับคุณเนปจูอยู่นะฮะเราเป็นทีมเดียวกันสีเขียวนะฮะโอ้ผมคงพูดอะไรมากไม่ได้นะฮะเพราะเกมนี้ต้องคอนเอื้อสะดุดคีโมตาย
เอาเลยเลย เย้ที่หนึ่ง
ไปไป ไป
มัวแต่พูดอยู่แล้ว เชีย
เรื่องแหลกขาภาษาเหรอสัตว์
นะฮะแต่ อันดับหนึ่งฮะคุณคือจัสตินนะฮะคุณจัสติน
โอ้เลย
ถึงแล้วเลยขอคอยแบบนี้
โอเคนะฮะเมื่อกี้มัวแต่พูดไปนิดนึงเลยสะดุดคีโมตาย เชีย
เดี๋ยวเขาแหลกเลย
คุณตั้มฮะเขาค่อนข้างแหลกนะฮะเขาก็เลยไม่ค่อยจะเจอเราเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวตาหน้าก็น่าจะเจอนะเราจะเล่นสัก ให้ได้สักประมาณ5 นาที10อ้าวตอนนี้นะฮะเอื้อ
เหี้ยเหี้ยทำไมมันแหลกขนาด
อ้าวกูได้ที่หนึ่งเฉย
ที่สอง
กูได้ที่หนึ่งเฉย
ทำไม
ได้ไงวะ
ขนาดนี้วะแล้วเป็น
แชร์จออยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมแชร์หน้าจออยู่ครับ
อ้าวเหรอเรียกว่าตั้มแชร์ได้ตั้มแชร์ไม่ติดไปเลย แชร์ขนาดนั้น
ดีแล้วไอ้สัตว์กูได้ที่สามทำไมมันแหลกขนาดนี้วะ
ก็ไม่ได้แหลกขนาดโน้น
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
จะหลุดจอ
เหตุผลกวนตีน เหตุผลยอดฮิตฮะ
แต่เว้นจัง
double jump เดี๋ยวแม่งก็สะดุดขี้มดตายอย่างกูอีกไอ้เหี้ย
แค่หน้าเลื่อนหลังได้ ไม่รู้
ทำไมข้อมูลเยอะจังวะไอ้สัตว์ ไปเลย
ตอนนี้นะครับเราจะ สะดุดขี้มด
ที่สอง
โอเคกูได้ที่สาม
นะฮะ
ใครรู้เราดูสกอร์ล่าสุดคอยได้ที่หนึ่งก็ได้
ได้ที่สามได้2 คะแนนเสียงกูไหมล่ะ
เขาได้ที่หนึ่งเขาแชร์ขึ้นไปนี่
นะฮะโอเคฮะเดี๋ยวคุณตั้มฮะเรามาจอยกันดูเซิร์ฟเดิมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้สัตว์ทำไมมันแหลกขนาดนี้วะ
นิดเดียวนิดเดียว
คุณตั้มคุณชื่อ
ผมกูเป็นที่อะไรไม่รู้ครับรอแป๊บนึงครับ
คุณตั้มคุณชื่ออะไรเขาเนี่ยเดี๋ยวก่อน
นิดเดียว
เดี๋ยวรอคุณแป๊บนึง
เออฮะ
อยู่
โอเคฮะกล้องยังถ่ายอยู่เสมอนะฮะเรายังรอคุณอยู่เสมอ
มันเขียนว่าหลุดจริงที่อะไรวะเดี๋ยวกระทืบแม่ง
อ้าว
จุดกันเพื่อเป็นสัญญาเธอ
อ้าวทำไมทีมสุดได้ อีอี
มา
อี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 
โอเคฮะคุณตั้มพร้อมยังฮะ
อ้าว ตั้ม
กดเจอผมเจอคุณจัสตินละเฮ้ยเหลืออีกหนึ่งที่นั่งแล้วโอ้
เดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ย
ตั้ม
ออกกูออกเลย
เออเอ้ยออกทำไม
เฮ้ยกูมาเนี่ยไอ้สัตว์กูออกอีกแล้ว
แล้วกูเข้าเอ้ย เข้ามา
ตามไม่ทันแล้วเลย
เฮ้ยเหลือเข้ามาเอ้ยออกเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ออก สวยแล้วไงกูออก
ไม่ทันแล้ว ไม่ ไม่ทันแล้ว
คุณตั้มเข้ามาแล้ว
กูก็ไม่ทัน
ผมอยู่ห้องห้องหนึ่งเข้ามาแล้วเร็ว
ไม่ใช่ออกไม่ทันแล้ว
เชี่ยกูออก เอ้ยเมื่อไหร่เราสามคนจะอยู่ด้วยกัน
เพื่อกูตาย
เอา
มึงไม่แตกยังวะ
วิ่งมาตั้งนานได้แค่
อ้าวเชี่ยแล้วทำไมกูหาห้องแล้วกูไม่ได้วิ่งเฉยกูงงแดก
พี่เฟซดีไม่ได้ออกมาลง
เอาเชี่ยคุกกี้รันอะไรแถวนี้เกี่ยวอะไรเนี่ย เอ้ยใช่คุกกี้
อ๋อ
แต่ขนาดนี้เนี่ย
ดีเฟซก่อนป่ะ
โอเคฮะผมขอพักกล้องแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายกันต่อ โอเคฮะตอนนี้เรามาอยู่ห้องคุณจัสตินนะฮะตอนนี้แต่
แล้วเจ็ดสีมาแล้วเนี่ย
ครับตามนั้นนะ
เจ็ดสีแดง
นะฮะแต่คุณตั้มนี่ยังไงก็ไม่มาไม่ได้จริงเน็ตเถอะ
เฮ้ยกูมาแล้วนะ
เอื้อ คอขาดทันที
ไอ้ยาตามตามที่หนึ่ง โอ้สามคนตายที่กันเลย
เดี๋ยวเอาแบกไปแหลกว่ะ
คุณตั้มอยู่ในห้องนี้เหรอเนี่ย
อ้าวทำไมเนี่ย
แหลกจริงๆไม่ไหวแล้ว
สามคนตายที่เดียวกัน
<laughs> เป็นความบังเอิญที่สุดยอดมาก เจอโอ้ยโอ้ยตอนนี้
คนทำจุด
เราจะโชว์ให้แม่คิง
อ่านไม่ได้จุดเริ่มต้นมันดักเลย ตายช้าช้า
ขอโชว์เทพแม่คิงคิงโดนสับหัวกระเด็นกันเลยทีเดียว นะฮะเวลาเราแบบคนอื่นตายหมดแล้วเราไปที่หนึ่งอยู่ใช่ไหมเราก็ต้องรีบตายเพราะว่ามันจะเสียเวลาคนอื่นนะฮะเพราะไม่มีแต่ทีมงานของเราอย่างเดียวที่จะมาแข่งกันแต่มันมีคนอื่นด้วยนะอ้าวคุณจัสตินไปคนแรกเลย
จะใจแต่แค่นี้
ตอนนี้ฮะเหลือผมกับฝรั่งคนหนึ่งนะฮะ ชาวต่างชาตินะฮะ
พุทธยังไงครับยังไงมังคุดทุเรียน
จึ๊บอับจะ เรานักกระโดดอยู่แล้วนะฮะมานี่ ตอนนี้นะครับ ผมสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างตามหลังผมมา แล้วมันยังไม่ตาย เฉย สับเละเอ้ยอ้าวสับเละจื้อแขนกระเด็นไปนู่น เฮ้อ เรียบร้อยฮะ ใครได้ที่หนึ่งฮะหลังจากจบเกมเดี๋ยวก็รู้
เสีย
ผมได้ที่สองฮะคุณจะตินให้ลง โอ้ยฮาวอ่ะ
ไม่น่าแดงไม่ใช่
มาคุณตั้มฮะเป็นไงบ้างตอนนี้
สงสัยต้องเป็น
เน็ตคุณ
แบบว่ามึงเขียนว่า warning เหี้ยอะไรไม่รู้ครับผมเครียดที่
เหลืองเดินอ้อมเห็น
ผมจุดอีกตามเคยนะฮะตอนนี้ฮะเซิร์ฟมีคนไม่มากนะฮะตอนนี้
เดี๋ยว
จึ๊กจึ๊กจึง เริ่มมีคนมากแล้ว คุณตั้มครับคุณตั้มใช้เฟซไหนเล่นครับเนี่ย
เฟซใหม่นะทาง
อ๋อฮะ
นี่ครับ GG เลยอ่ะเอฟูด
เอากด
กดไหนคุณตั้มเจอเรายัง
นี่เอาไปเปลี่ยนสีเหลืองมาแล้วตอนแรกสีแดงไอ้ตอนแรกสีเขียวแดงเหลือง
เจอยังคุณตั้ม
ร้อยคนเอา
เมื่อกี้อยู่ห้องเดียวกันกับเราเปล่า
นี่ไง SK New
คุณตั้มอยู่ในห้องเดียวกันใช่ไหม
เออ
ดีแล้วตอนนี้นะฮะผมยังงงอยู่เอ้าเฮ้ยใครตาย คุณตั้มตายยังเนี่ย
เอา
อย่าแหกอย่าแหกอย่าแหกโอ้โหไม่แหกไม่แหก
ไอ้เหี้ย
อย่าแหกเฮ้ยเครียดเฮ้ย เอออย่าแหกเฮ้ย
ตอนนี้นะฮะคุณตั้มฮะ KSN อันนี้นะฮะ
อย่าแหกเฮ้ยไอ้สัส
คุณตั้มได้เป็นที่หนึ่งคุณตั้มที่หนึ่งนะฮะงานนี้คือยอด
เอาจริงแล้วนะไม่อยากเล่นอ่ะ ไม่ใช่อยากเล่นอย่างนั้นไม่เล่นแล้ว
ตอนนี้นะฮะคุณตั้มฮะผมเพิ่งรู้ว่าเขาชื่อ KSMNIW
ตายแล้วแบบ
อ้าวเฮ้ยอ้าวคุณตั้มไปคนแรกแล้วงานนี้
เร็วมากเลยอะบ้านแม่งมึงวิ่งแบบโคตรเร็วเลยอะ
อ้าวเฮ้ยหล่นมา
เออตายเหอะตายเหอะตายเหอะไอ้สัส
เฮ้ยกูขอตายเพื่อชาติอ้าวเฮ้ยทำไมไม่ตาย หัวและแหลกเหลวไปกับตา
เนี่ยเอาจริงอะไรที่สองเดี๋ยวเอาจริงสุดๆเลย คราวนี้ต้องที่หนึ่งก่อน
นี่ฮะเป็นครั้งแรกนะฮะที่เราทีมงานของเรานะฮะและอ้าวเฮ้ย อ้าวคุณไปคนแรกเลยเฉย
ไม่ใช่ถูกไปเลย
อยู่ดีก็ง่วงขึ้นมานอนดึก
เขาต้องชนะตั้มให้ได้เพราะว่าตั้มแหลก เป็นไงล่ะนี่แหละอ้าว ตาม
เฮ้ย แต่แม่คุณจะสเตย์ได้ที่หนึ่งเว้ย
เอ๊ะบอกแล้วเอาจริงไม่ใครชนะก็ได้
โอ้ยสัตว์มึงไอ้เสียไอ้เหี้ย
ใช่ แต่ผมได้ที่หนึ่งอ่ะ
ที่โหด
หลังจบเกมไม่กูได้ที่หนึ่งเฉย
ต่อ
มา อีกสักตาไหมหรือว่าพอแล้ว
อีกสักรอบไหม
มา พิมพ์จุดฮะเป็นสัญญาว่าเราอยู่ในห้องเดียวกันนะ
หนึ่งเดี๋ยว
กูยังไม่ได้ไป
รอแป๊บนึงเช็คเห็นสีก่อนเอาเลยจุดสีเขียวเท่านั้นที่ดี มา ทีเก็บบูท
เฮ้ย
กดแล้ว
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ฮะเหลือที่นั่งอยู่หนึ่งที่ฮะ
กูด้วย
เหลือที่นั่งอยู่ถึงที่ฮะคุณตั้มจะเข้ามาได้หรือไม่โอ้ไม่ได้นะฮะปึกเราออกเลย
อ่ะกูได้แล้วแหละ
เอาออก เอาออก เอา เอ้ย
เฮ้ยผมเจอคุณตั้มแล้วแต่แม่งคุณเนปจูนไม่อยู่
เดี๋ยว
เฮ้ยมาละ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 เอ้ยเหลือหนึ่งที่เหลือหนึ่งที่ไม่ได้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 5 4 3 2แล้วกูออกกูไม่สนใจ เข้าใหม่
เจอแล้ว เย้
ready นะฮะตอนนี้ฮะทีมเราอยู่ครบแล้วฮะหลังจากที่เข้าเข้าออกออกไม่ใช่แล้วฮะนะ
หลายที กว่าจะได้เจอ
ก็จะแตกไม่ใช่แล้วกว่าจะเจอกันถูกละ ตอนนี้นะ
ไม่ได้ ตอนนี้ต้องได้เอาต้องจะต้องเอาส่งไปฝาก
ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีใครตายฮะยังไม่มีใคร first blood นะฮะตอนนี้
เทบอก
มาแล้วครับ
อย่าไปดับเบิ้ลตามซื้อตาย
เนี่ย ตายแล้วแหละกู
โอเคฮะคุณตั้ม first blood ไปแล้วนะฮะ
เร็ว
โอ้ยแหละ
ตอนนี้นะฮะ พลังงานตามผมอยู่ฮะตอนนี้
ตายเลยตายเลย
ไม่ตายหรอก
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันยังเหลือ3คนอยู่ คุณตามฮะคอมเขา lag ก็ต้องเข้าใจด้วยนะฮะแต่คอมเขา lag เขายังเล่นเกมอย่างเช่น PB ได้นะฮะ แต่ผมได้ดีคอมแม่งโอ้โหลื่นปืนลื่นปืนเล่นเกมเชี่ยอะไรไม่ได้เลยเกมโหลดนะฮะ เอ้ยเออเอ้ย โอเคฮะ
ถึงตายกู
ยังผ่านได้อยู่เกมนี้นะฮะดูเหมือนจะแบบว่าจิ๊บจิ๊บหมูหมูนกนกปลาปลาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่มันไม่ใช่เลยนะฮะเกมนี้มันก็ต้องใช้สมาธิพอสมควรนะฮะ ในเล่นเทมนี้บางคนนี่ก็ professional ระดับ professional เลยทีเดียวนะฮะ
เอ้ยยอมเข้าไปยอมเข้าไปก็ใช่
ตอนนี้นะฮะเหลือเราสองคนเท่านั้นนะฮะคือคุณเนปจูนกับคุณ
เอ้ยผมจะ
biwkin คือผมนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ฮะระหว่างสอง channel ต้องมาห้ำหั่นกันเองนะฮะตอนนี้ รายการ Yoonse Biwkin กับรายการจัสตินนะฮะตอนนี้ต้องมาห้ำหั่นกันเองซะแล้ว ศึกทีมงาน
ยอมเป็น
ใครจะตายก่อนกันเรามาดูกันเถอะครับอ้าวเฮ้ย งั้นผมก็ต้อง เรียบร้อยฮะผมชนะอีกเช่นเคยนะฮะเฮ้อ
ก็ได้นะ โอเคด้วยจะเนี่ยเชียร์ตาเชียร์เชียร์
เฮ้อ เฮ้อ
อยาก
เออ
แหละ
ตอนนี้ผมก็ขอไม่พูดอะไรมากมายนะฮะเพราะเกมนี้ใช้สมาธิพอสมควรนะ
อันนี้เชียร์
พูดไปก็เจ็บคอด้วยนะ
ไอ้สัตว์กระโดดกล่องแรกมาได้กล่องสองไม่ได้
เอ้ยเกือบสะดุดขี้มด
เด็กเลวไม่น่าเลยเด็กเลว
สะดุดขี้มดที่ไหนแล้ว ตอนนี้นะครับ Biwkin สัมผัสเชือกนะ
เอาให้หล่น
เอาเฮ้ยคุณตั้มปิวไม่ดูฟุลโลด้าเลย เด้งโดนฟุลโลด้า
เออ
เอา
ตอนนี้นะครับเหลือผู้เล่นอยู่เพียง3 คนเท่านั้นนะ คือผมคุณจัสตินแล้วก็ฝรั่งนะฮะคือบับมันบักซีดาอะไรก็ว่ากันไปตามภาษาภาคโน่นนี่นั่นนะฮะ เกมนี้ฮะ เล่นไปนานๆมันก็น่าเบื่อนะแต่ถ้าแบบใครเล่นเซียอะไรเงี้ยอ้าวน่าเบื่ออะไรอ้าวตอนนี้ฮะเหลือ ผมกับคุณจัสตินต้องมาห้ามหันกันเองอีกเช่นเคยนะฮะ
อย่ายอมจะสาเขาจะเอาไปซื้อผมขอตังค์ซื้อผมหน่อยตอน
เอ้ยอย่าสะดุดขี้มด เกือบไป
โอ้โห
ผมเนี่ยแหละครับตัวเปล่าเนี่ยเพียวๆเบาๆดีเฮ้อ
เบาอะไรถ้าซื้อรองเท้ามานี่จะกระโดดได้
เอื้อสะดุดขี้มด
เย้ที่หนึ่ง
นี่ก็ตาย
ที่หนึ่งตายดีกว่า
สะดุดขี้มดเลยกูเอื้อตัวแหลกเลย
นี่ไงมังคุด มังคุดจะแย่งที่หนึ่งนะมังคุด
<laughs> กูมึงเก็ตมุกเนี่ยอะไรใช่ ทุเรียนเนี่ย
มังคุดนี่ทุเรียนฝรั่ง เอาไปแล้ว
เอาฮะตอนนี้ฮะมังคุดตายแล้วฮะ
เอา
ตอนนี้ฮะคุณเนปจูนตายแล้วเราก็เอื้อขอหันล่างตัวเองนะฮะตามไป
มาดูใครได้ที่หนึ่งเขาว่าได้เขาได้ที่หนึ่งครับ
ใครได้ที่หนึ่งฮะเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะฮะใน5
ได้
4 3 2 1ตึ๊ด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 กูได้ที่หนึ่งฮะ โอ้ยฮาว่ะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าฮะสำหรับวันนี้ฮะเช้าๆทุยไม่ใช่บายบายฮะ